สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกจะไม่เหมือนกับของไทยนะ ทีนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก แอนย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่าอยากดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ แต่คลิปนี้ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร คลิปแบบนี้เป็น general reading เป็นการอ่านจากพลังงานรวมนะคะ เป็นการดูจากพลังงานรวมดวงทั่วไป จะให้ตรงกับชาวพฤษภทุกคนแน่นอนเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline หรือเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็พอโอเคไหมคะ ไม่อยากให้คุณมาอินมาเครียดหรือมาซีเรียสกับมันเยอะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวพฤษภในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ Judgment หกถ้วย ควีนไม้ Strength The Fool เหมือน ความรู้สึกของแอนนะ เหมือนคู่กันแล้วไม่แคล้วกันน่ะ ปล่อยกันไปหรือว่า จากกันไปห่างหายกันไปนะคะณเวลานั้นเขาอาจจะ อยากไปเริ่มต้นใหม่ อยากจะเป็นตัวของตัวเอง อยากจะไปค้นหาคนที่ใช่มากกว่าใดๆก็ตาม มีการปล่อยกันไป มีการจากกันไป แต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาหากันเหมือนเดิมอะนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วเขาโอเคที่สุด เขาปลอดภัยที่สุด เขาได้เป็นตัวของตัวเองที่สุด เขาคุณเป็นคนที่เขาคิดถึงอยู่เสมอ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นแอนมองเห็นการ การเป็นคู่จริงๆ การเป็นคู่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นคู่ในลักษณะแบบไหน โอเค ออกแนว ออกแนวคู่ คู่แบบยังไงดี คือ มันไม่ใช่คู่ที่จะแย่ที่สุด แต่ก็ไม่ใช่คู่ที่สุขที่สุดอะค่ะ เวลาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขมาก เวลาเลิกกันก็ทุกข์มาก หรือว่าพออยู่ด้วยกันแล้ว ทะเลาะกันตลอด บอกเลิกกันตลอด หรือว่ามีปัญหากันตลอด แต่พอเลิกกันไปจริงๆแล้วก็ไปไม่รอด ก็เลิกกันไม่ได้ ตัดกันไม่ขาด กลับมาหากันตลอด เป็นรักๆเลิกๆ on on off off อยู่แบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ครั้งนี้ก็เหมือนกัน แอนมองว่าคนคนนี้ถ้าคู่ไหนที่เลิกลาห่างหายกันไปไม่ได้คุยกันแล้วแล้วนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวกลับมาหากันอีกเหมือนเดิม พวกคุณตัดกันไม่ขาดหรอก วงจรความรักของพวกคุณเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกว่าพวกคุณเป็นคู่กันนั่นแหละ แต่อาจจะออกมาในลักษณะที่ไม่ใช่คู่ที่จะอยู่กันแบบราบรื่นมีความสุขนักนะคะ ความสัมพันธ์ก็ดูไม่ค่อยจะไปไหนอ่ะ อย่างที่บอกนะว่ามันกลับไปกลับมาเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะ ปัญหามันเกิดจากอะไรเนี่ย ขอดูหน่อยสิ ทำไมนานแล้วมันก็ยังวนอยู่ในอ่าง พวกคุณ ทำไมมันถึงไม่ไปไหน ขอดู The Tower หน่อยค่ะ โอเค ยังมีคนที่ ไม่ได้เปิดใจให้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังไม่ได้เปิดให้ความรู้สึกให้กัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังไม่ได้จริงใจต่อกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะยังกักความรู้สึกไว้ หรืออาจจะยังแอบทำอะไรลับหลัง หรือมีปัจจัยที่สามเข้ามาแทรกอยู่ อย่างเช่น เอ่อ เขาอาจจะกำลังดูอยู่ว่านิสัยแบบนี้ของคุณเนี่ย โอเคกับเขาหรือเปล่า หรือคุณอาจจะกำลังดูอยู่ว่า ถ้าเขาเป็นแบบนี้เข้ากับเราได้ไหม อาจจะเป็นคู่ที่มีความต่างมากๆแบบนี้ก็ได้นะ ทำให้มันยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ หรือกำลังปรับเข้าหากันนะคะ เขาอาจจะใจเย็น คุณอาจจะใจร้อน หรือคุณอาจจะใจร้อน เขาอาจจะใจเย็นแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคู่ที่ยังมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันคอมมิตไม่ได้นะคะ มันคอมมิตไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันเหมือนวนอยู่ในอ่างอะ แต่ก็ตัดกันไม่ขาด แต่ก็ไม่ก้าวไปไหน แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวทะเลาะกันอีกรอบนะ ขอให้ระวังด้วยนะคะ อย่าเอาแต่ใจกันมากทั้งคุณและเขานะ มีอะไรที่คลางแคลงสงสัยนะคะ ให้ถามกันนะคะ หรือว่าบางคนรู้อยู่แล้วล่ะว่าอีกฝ่ายนึงอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ เขาอาจจะยังไม่ได้คิดที่จะหยุดอยู่ที่เราณตอนนี้ เขาอาจจะแค่อยากศึกษาเราไปก่อน อยาก อยากเลือกไปก่อนนะคะ แต่ตัวเราเองอยากผูกมัด หรือตัวคุณเองแหละที่ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดนะคะ ยังมีช้อยอื่นอยู่ในชีวิตอยู่ แต่เขาอะอยากผูกมัด มันก็ทำให้มันไปกันไม่ได้สักทีนะคะ หรือกลับมาคราวนี้อาจจะมีฝ่ายหนึ่งถามหาความชัดเจน แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่พร้อมที่จะให้เต็มร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังการทะเลาะกันอีก แล้วเดี๋ยวมันจะวนเข้าลูปเดิม คือทะเลาะกันอีก เดี๋ยวห่างกันอีกนะคะ แล้วสุดท้ายก็วนกลับมาอีก ถ้าพวกคุณสองคนไม่เหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะ ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้ารู้สึกเหนื่อยแล้วมันจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหานะ จำเป็นที่จะต้องยอมบ้างหรือปรับตัวบ้างหรือตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าจะ move on ไหม ขอดูความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปคะแนวโน้ม อ่ะ วนๆเวียนๆกันอยู่อย่างนี้นะคะ ไปๆกลับๆกันอยู่อย่างนี้ ใครที่ตอนนี้เลิกลาเลิกคุย ไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้คบกันแล้ว หรือห่างหายกันไปแล้ว ไม่ได้ทักแชท ไม่ได้อะไรกันแล้วแบบนั้น เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะกลับมาคุยกันอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลับมาให้ความหวังกลับมา มีการสืบสานความรู้สึกสืบสานความสัมพันธ์กันต่อไป แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่า ทุกอย่างก็ยังอยู่ในรูปแบบเดิม จนกว่าพวกคุณจะ จะตัดสินใจ แบบตรงกันทั้งสองฝ่ายว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะแอนมองแล้วเนี่ย คนนึงอยากจะได้ความมั่นคงแล้วล่ะ แต่อีกคนนึงยังรักในชีวิตโสดหรือชีวิตอิสระของตัวเองอยู่ พวกคุณสองคนเนี่ยเหตุผลมันไปด้วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ รักกันแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะคอมมิต อีกคนนึงรักมากแล้วอยากจะ ให้มัน ชัดเจนสักทีแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกลับมานะคะ ถึงกลับมาดีกันเดี๋ยวทะเลาะกันอีกแหละ เพราะว่าทัศนคติของพวกคุณมันยังไม่ตรงกันในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ ขอดูคำแนะนำให้กับคู่นี้หน่อยเป็นยังไงบ้าง บอกแล้วว่าพูดคุยกันเถอะนะคะ A new romantic cycle begins นะ เดี๋ยวก็เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าทีนี้พอเริ่มใหม่แล้วมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ พอเริ่มใหม่อีกก็เป็นเหมือนเดิมอีก ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะจะจากกันกี่รอบ เดี๋ยววนกลับมาเจอกันใหม่ทุกรอบ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าขอให้พูดคุยกันเถอะ ถ้าครั้งนี้ได้กลับมาคุยกันอีกนะ แอนเปิดไพ่แอนยังเหนื่อยแทนกับความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากก้าวไปข้างหน้านะคะ ขอให้พูดคุยกันให้ดี ตัดสินใจกันให้ดีว่าถ้าในเมื่อทั้งชีวิตเราจะตัดกันไม่ขาดแล้วเนี่ยจะเอายังไงต่อไปนะคะ จะชัดเจนไหมหรืออยู่ไปแบบนี้มันก็เสียเวลาทั้งคู่หรือเปล่า หรือจะครั้งนี้มันจะได้ move on ต่างคนต่างไปจริงๆสักที ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะเรารักกันหรือเราแค่เสียดาย เราอยากจะไปด้วยกันจริงๆ หรือเราแค่ กลับมาในเวลาที่เราไม่เหลือใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดคุยกันค่ะ การพูดคุยกันคือกุญแจสำคัญสำหรับ ความสัมพันธ์นี้ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นดวงของใครนะ ชาวพฤษภ เพราะฉะนั้นเปิดใจคุยกันค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าจะกี่รอบต่อกี่รอบพวกคุณจะวนอยู่ในอ่างอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์มันไม่ไปไหน แทนที่จะได้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันให้มั่นคงกว่านี้ตั้งนานแล้วนะคะ ปัญหาอยู่ตรงไหน เราไม่เข้าใจกันตรงไหน อยากให้ปรับตรงไหนนะคะ นั่งจับเข่าคุยกันเลยนะคะ จะได้รู้กันสักทีว่าตกลงเราไปด้วยกันได้หรือไม่ได้ เรารักกันจริงๆหรือเปล่านะ โอเค อย่างไรก็ดีนี่ก็ไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีนั่นแหละ ชาวพฤษภคะ แต่เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ